เล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฟต้าไหนวะ
เอาเดี๋ยวมึงดู
ตามหลักแล้วมันไม่มีซับไปเป็น AD นะเว้ยมีแต่ top เล่นไปเป็น
เออจริง
AD นะ
เห็นด้วยอย่างยิ่ง
มึงก็เคยเห็นมาแล้วทูบาทเอดีอะ
บ่าย AD เฮียอะไรมึงเอาเป็นซับแล้วมึงมาออก AD กูใจดีวะนะมึง
อืม ทำไมดีกูเป็นที่นี่วะ
อ้าว นี่มึงยังสงสัยในการตัดสินใจของกูไม่จบเหรอ
ยังไง
ไม่เอาเรียวหน้ามาเล่นล่างไปวะ
มันเป็นปะวะกูถามจริงอะ
เออ
อ้าว เอ๊ะ ไอ้เหี้ยนี่ได้
ทำงี้ทำไม
เดินแฟดเลย เห็นมึงเล่นมันแฟดตาม
โทษครับ
ไอ้เหี้ยแล้วกูเอาฮิวมาไอ้สัตว์เอ้ย
นึกว่าเฮ้ยกู โอ้ยเฟี้ยวเลยไพ่ฮิว
ไปแล้ว กูแล้ว
ไอ้บอมปลาโดนมาไหมอะ
ไม่รู้
เหมือนกูเห็นว่าไม่วะ
กูเพิ่มกรอบตัวเองเฉย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เหี้ย
ได้อยู่นี่ เฮ้ยบอสมันเฟี้ยวจริงว่ะ ได้ 3 ตัวแล้วเหรอ
เออ เออ
เออ
โอ้แม่งเอ้ย
เออกูไม่ได้กดฮิวให้ด้วยนะไอ้เหี้ย
ทำกูอย่างนี้ โอ้
กูคิดว่าไม่ตายอะ
ย
<laughs> คือกูคิดว่าเออเพื่อนกูไม่ตายหรอกเรื่องเหลือแค่นั้นไม่เป็นไรหรอก กูเลยไม่ได้กด
เหี้ย
ตา
เออ
เจอหมาเหม็น เหม็นจริงว่ะนี่น่ะ
ไม่ตามขึ้นมาถึงนี้ไหม
ไม่น่า โอ้
<laughs> เฮียนี่
ไม่น่ารอดว่ะ
นิสัยหมาเป็นอย่างนี้แหละ
ไอ้ตาถอย
เออ
เอาบ้างไหม
โลมาก
เอาเหี้ยวาดอยู่
เฮ้ย
ฮ่าไม่ทัน cancel animation แกไม่ทัน
เสียเวลาจัดเสียเวลาจัด มึงได้แหละ damage กูน่าจะแรงกว่านะ
บ้าแล้วกูเป็นเอดีมันจะแรงกูได้ไงกูมีเกินไหมให้นะ
มันเฟี้ยวขนาดนี้เลยวะ
เอาค่าดิ โอ้
อืม
อี
เฮ้ย
กูรอมึงออกนอกป้อมอยู่
เหี้ย
ไอ้บอสโคตรเพี้ยนอะอะไรเนี่ย
บอกแล้วพวกมึงก็หมิ่นมันเกินไปรู้จักมันมานานเหี้ยอะไรต่าง
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะแม็กเนี่ย ใช่ครับ
ตีกลับไอ้ตา
เออ
ฮัลโหลไอ้กาย
ผลักกูแล้วทีไอ้ชู <laughs>
ข่
เอ
สู้ๆเพื่อน
วยเอ
อ้
ย
ไม่โดนไอ้เหี้ยเวนเฮ้ยกูว่าเฮ้ย
เฮ้ยเฮียนี่แม่ง
เหี้ยเวรมันออกรองเท้ามาแล้วกูไม่ได้ออกอ่ะอ๋อมันออกเหี้ยนี่มาจากวิ่งเร็วกู
โอเค ไอ้เฮียแม่งใบกู
ยังไม่โดนใช่ไหม
เฮ้ยหลบได้ไงวะ เฮ้ย เออ นี่ไงกดมาโชว์ มันต้องออกของยังไงวะไอ้บอท
กูน่าจะออกเป็นพวกสายตีนะตีเวทอ่ะน่าจะขึ้นเบิร์ดเกาะเลย
กุนซูไหมกุนซู
น่าจะขึ้นคุณสูงเนี่ย
จริงอะเนี่ย
ใช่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 กูกล่าวว่าจะอย่างนั้นเหมือนกัน
กูไม่มีอุ้ม
อุ้ยกูไม่มีอีกไหนโอ้ย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ เหี้ย
อะไรวะ
เฮ้ย โอ้ยได้ตังค์
ปล่อยเวนด้านล่างไปแล้วนะ
เฮ้ยเงินอันติเฮ้ย มันมีแดกนะมันมีแดก โอเค
แม่งเมื่อกี้กูจะดึงมันแล้วมันไอ้นี่อ่ะ
พวกมึงมาจากไหนกันวะ
พอแล้วไอ้เหี้ยกูไล่เหี้ย sett มาจากกลางเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีอีกไหนโคตรหงุดหงิดเลย
แม่งวิ่งมาฆ่ากูแทนไอ้ป่วย
มึงจะได้ตัวเฮี้ยนี่เลยใช่ไหมบอส
ไม่รู้อ่ะ
เอ้าไม่ใช่เหรอ
เอาเลยดิ
ไม่ได้มีแผนว่าจะอย่างนั้น
เอาเลยดิเอาเลยดิ
เดี๋ยวหน้า
ถ้ามานาหมดถ้า
กระเทยนะ
เชี่ยบอสโดนป้อมยิง
หมาข้างหลัง
อืมชมเลย
โหไม่มีเฮี้ยอะไรเลยวะ W ก็ไม่มี
เยอะ
กูมีฮิว
เฮ้ยเฟี้ยวมากนี่แหละ
สวยสวย
ฮิวใช้เพื่อการนี้
แม่งไม่เคยถึงกูสักที
ใช่เหรอวะ เออไม่เคยถือไอ้เหี้ยบอสจริงกูไม่เคยกดใช้กับไอ้บอสเลย
กูแฟดตันให้มึงอะขอเครดิต ขอเครดิตด้วยเอ้ย
<laughs> ได้เออที่เขารอดก็เพราะเธอไง
เหี้ยมึงจะให้เครดิตฮิวอย่างเดียวไม่ได้เหรอวะ
กูลงไปซะ
อันติ
น้ำเงินกูโดนทิ้งอีกแล้ว
ฮะทำไงดีวะ
ตอนแรกกูเห็นมันอยู่ตรงกลางไอ้เหี้ยกูสาววิ่งมาหาแม่งไปอ่ะ
<laughs>
หาตัวจับยากจริงน้ำเงินไปเติมเต็มเลย
โอ้ เฮ้ย
น้ำเงินไปเติมเต็ม
ทำไมมันมีแต่คนแฟดเอากูวะไอ้เหี้ยกูสงสัยวะ กูน่าเอานั่นน่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออน้ำเงินแม่งน่าเอาจัด
เฮ้ย
แปดละ
ฮัลโหลแมน ฮัลโหลแมน
เฮ้ย ตันหีอะไรกูนะ
เฮ้ย เฮ้ยช่วยหน่อยดิเฮ้ย
ไปอยู่ไปอยู่
เฮ้ยอะไรให้ช่วยอะไรวะ
เออกูยังไม่รู้เลย
เหี้ยฮัลโหลแม่นกูจะรู้ไหม
เฮียกูติ๊กอยู่
ไม่เห็นไม่เห็น
เมื่อกี้ยุ่งกับตรงกลางอยู่
ติดมี่แมน มาริโอ
เฮ้ยได้ตังค์รวยรวย
ใครเอาลิฟต์ไปวะปล่อย
ไปชั้นไหน
แล้วทำไมมันตีกูล่ะเฮ้ย ป้อมเหี้ยเนี่ย
เอาเฮ้ย
แย่ละ
แย่ละ
บอสต้องวิ่งบอส
อย่างนี้ใครซวยครับ
อะไรวะเนี่ย
มึงใส่คืนชีพให้กูไหมวะ
อ้าวมันเปิดเลยเหรอ
เออ
โอ้ไม่โดนเลยเหี้ย แล้วช่วยด้วย
โอ้ยชิบหาย
โอ้ไอ้เหี้ย sett แฟนเอากูอีกแล้ว
เอา
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เวทอยู่ด้วยนะ
เอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ยน้องสายกลางเป็นไงบ้างวะ
สู้ไงดีวะตา
เออถอยเลยถอยเลย
เฮ้ยกู
โอ้โหเหี้ย
อะไรจะบอกถอยเลย
จะสู้มันได้ยังไงล่ะ
กูจะเข้าไปตันให้สัก3 คนแล้วให้มึงโดด
ไม่มีเมื่อกี้เพิ่งมา
มึงยัง
เฮ้ย
เยซาโบทาจ
โอ้โดดสิกูอีก ไอ้เหี้ย บอลไปกันติ
ฮู้ฮู้ฮู้ ตายไส้เหี้ย
มีอันติครับ
โดนกูต่อย
อ่า
เอาเฮ้ย
<laughs> ที่มึงเสือกไปฆ่ามันก่อน <laughs> กูตายทีหลังมัน
ทำไมไอ้เหี้ยเวนมัน
ฉากนี้อีกอะ
ดิกดิกดิกเจ้า
เฮียโซน่าไม่แข็งนะเอ้ยมันชื่ออะไรนะเลียวนะ ตาตา
เฮ้ย
หืมหืมหืมเวนเวนเวน เออเออเออเอาแม่ง
กูตายไอ้เหี้ยวะ
เออ เอาเลยต่อต่อต่อยาวยาวยาว ไม่ต้องกลัว
เฮ้ย
sett
ไม่มี W อ่ะ
สวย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  sett เอา sett ก่อน sett ก่อน
ไอ้เหี้ย
สวยสวย
โอ้ยเหี้ยเสร็จ
กูว่าแหละแม่งทำไมถึงมี collector กด W ไม่ทันเลยสัส
เฮ้ย
โอ้ เร็วมาก
อ๋อกูรู้แล้ว
อือหือ
Renata มันต้องเล่นกับดีเว้ยต้ากูรู้แล้วมันต้องเล่นกับลูลูเว้ย
เฮ้ย
มันทำไมวะ
<laughs>
มันไม่ต่อยมึงเลยเหรอไอ้เหี้ยไอ้ตาไอ้โชกัดทำไมมันแตดมันน้อยวะ
โอ้โห
ตรงเตรียมจัด
กว่ามันจะได้ฮัสติลแม่งเลนมันพังไปแล้ว
อ๋อ18อะไรเหี้ยเพิ่งเห็นสกอร์
เอาจบเลยมั้ยเอาจบเลยเอาจบเอาจบ
อ๋อ
เออจบเลยจบเลย
ยังไม่จบยังไม่จบรอเกมพลิกอ่ะ
เฮ้ย
พลิกเนี่ยมึง
เฮ้ยได้กี่แล้ววะ
พีคจริง
ยังไปยืนติดอยู่สองคน
เฮ้ย
เอาเฮ้ยยวน
โดนแดกเว้ย
อะไรเนี่ยอ้วน มันแดกอาคารไปแล้ว โอ้ไอ้บอส
<laughs>
มึงทำอะไรขัดกูไปหมดเลยตาเนี้ย <laughs> อีเหี้ย
กูเห็นแล้วความตั้งใจสูงสุดของกูอะ เป็นไง
คือมึงไม่อยากให้กูได้คิวนะ
<laughs> เจอกูผลักหลบ
เฮ้ยมาอยู่มาอยู่
มีหวานให้กูลงไหม
ไม่มี
ตาต้าตาต้า
โอ้โหโดนแดก
เซตไป
ลงไม่ได้ไม่มีหวานให้ลงว่ะ
โอ้โห
โอ้
ฟอร์ดเพิ่งมา
ไอ้สัตว์โอ้โหไม่เอากูออกไปจากตรงนี้ทีน้ำเงินแม่งคิดว่ากูแข็งแกร่งมากทิ้งกูจนกูเละเลย
ไอ้ต้าได้มาทั้ง3 คิวนะเว้ยตอนกูทิ้งมึง
สวยอยู่สวยอยู่ไอ้เหี้ยเวนได้กูไป3-4
เออ เฟี้ยวเลย
คิวไง
เออกฎการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเว้ยจริงๆ
ก็
เออตีบอลร้อนไอ้สัส
เฮีย
ลาได้ลาได้ลาได้เฟียหมาเฟียหมา
กูกำลังไปกูกำลังไปเหี้ย
สวยต้าต้าอุ้มหมาต้าอุ้มหมาออก
ไม่มีอุ้มไม่มีอุ้มมือ
โหแม่งแดกไอ้สัตว์ไม่ต้องใช้หมาด้วย
เอ้ยโอ้ขวยเอ้ยจะเป็นอันตีเคียวโววิก
โพซิชันทีมเราแม่งอย่างนี้ตลอด
มาต้าไล่มาไล่มา
โอ้ยไอ้เหี้ย
ให้กูอุ้มหมาเฉย
my god
เหี้ยเป็น เพทเลเวอร์
มึงจะไปไหนวะพี่สัส
อะไรของเขา
เอ้ยเหี้ยหมาแดกกูช่วยด้วย เอาไป
นี่ไง
ต้องไม่กูโดนเปีย
กูอุ้มหมาแล้ว
ไอ้ต้ามึงไม่เคลี้ยงอะไรสักใส่หัวมันสักอย่างวะ
โทษทีกูน่าจะยืดหมัดออกไปต่อยมัน เฮ้ย
มัน
เหี้ยตัวละครที่
วาร์ปลงมาได้อะไอ้เหี้ยมีหว่าแต่ให้กูลงไหม
เฮ้ย
คุย
เนี่ย
<laughs> เฮ้ยเหี้ย
นี่ไงลงคิว
เฮ้ย
ตามนี้นี่
ช่วยด้วยครับ
โดนแดก
พี่ฮิว
โอ้โหแม่งใบกูเหี้ย
หาแล้วไง มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไหวไหวไหว ชการไม่มีเหี้ยอะไรเลยดูของมันดิ
มาไหมมา
มีแต่เลือดอะ
เฮ้ยเอาอะไรก็ได้แค่แทนไป
เฮ้ยแม่
ไอ้เหี้ยอินแม่ง
เวนมาเวนมา
อวยพรโอ้โหโอ้โห
โอ้ยเหี้ยหมาจัด
โอ้โห ไอ้น้ำเงินดูดิ
ทำอะไรสักอย่างแม็ก
เออ
ไอ้เหี้ยกากจัด
เงินมึงเห็นกูปะดูอยู่ สวยทุก
โอ้เฮ้ย
สวยทุก
มา
เฮ้ยกูอยากทุ่มตัวเหี้ยนี่ใส่เวนว่ะ
ไอ้เหี้ยอ้วนเนี่ยนะ
เออ รอไอ้บอสอันติ
กูต้องอันตีตามอันตีเปิดมันก็เดินแหวกหมด
งั้นเดี๋ยวกูทุ่มให้ก่อนก็ได้
มังกร
เฮ้ย นี่ไง
อันเตะบอลอันเตะ
โป้ง
ชิเวนไปไหนสัตว์ เอ้ยรอดอยู่เว้ย
สวย นี่ไงแก้คำสาปแม็ก
อยู่กันหน้าที่ของแครี่อ่ะ
มึงเป็นซับไอ้เหี้ยมึงดูสกอร์มึงดิเนี่ยไอ้ที่มึงเยอะกว่ากูอีก
เออ
ไม่คือมึงไม่ดูกูเลย
เออ
เออดูเลยวะ
แอสซิกู20กูเยอะสุด
<laughs> 3 3 20เฮ้ย ให้กูเดินหน่อยเหรอโป้ง
กดฮิว
โอ้ my god
เฮ้ยน้ำเงิน
โอ้ my god
ดึงมาไหม
ไปช่วยหน่อยข้างหลัง
ไอ้เหี้ยข้างหลังแม่งวุ่นวายพอแล้วนะเว้ยจะไปเอาคนมาวุ่นวายเพิ่มอีก
กูใส่ยุกูรอดเลย
ข้างหลังแม่งโคตรวุ่นวายคนแม่งเต็มเลยที่ดึงมาเพิ่มอีกเหี้ยกองกูท่วมเลยทีนี้
โอ้ก็ เดี๋ยวไม่หนุก
กูไปเนียนบนดีกว่า
ตัวมึงไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
เนียนเนียน เฮ้ย อ้าว มึงเงาไปแล้วอย่างนี้ มันรอดไง
หนีตายหนีตาย
เซตคนละรุ่นวะ
คนละตัวด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็เข้ามา หลบ
เฮ้ย
ได้คนได้หมา อื้อไอหมาน้อย
โอเค ไม่น่าทำกันเลย
ไปไหนไอ้ยักษ์ยักษ์ไอ้โคยักษ์
ไอ้ควยอะ
ตีตีตี
เฮ้ยเวนนะเวนโอเคเพื่อนกูตาย
โอ้
เฮ้ยเหี้ยไปโดน
โอ้ยเหี้ยตาย
ตายแล้วตายแน่
โอ้ย 1,400
ปะเนี่ยอุ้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 ยตายแน่ตายแน่ตายแน่ตาย
เฮ้ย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 
ทู
แน่
เน้นเวนได้ปะทู
ทำอย่างนี้กันไปทำไมนะ
เฮ้ยมันหายตัวถอยไปเรื่อยเลยพี่
ชอบแรงยากนะพี่น้อง
นั่นแหละ
เออนั่นแหละ <laughs>
โอ้โห
ยามแล้วแม่งไม่เดินเลย
กูแฟดเข้ามันได้อยู่อะถ้ามึงพุ่มโดนมันอะ
นี่ไง
เฮ้ยแป๊บ
สวย
กูจะล็อกเวทเชี่ย
นี่ไง
สวยจ้ะ
หมัดพิฆาตหมา
ไม่โดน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 
อะไรมึงไอ้ที่อะ
นี่ไงหมัดพิฆาตหมา ตาย
เอาตาย
เฮ้ยจูหาแม่มึงเหรอไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวโดนเปิดแม่งรอด
ไอ้เหี้ยมันคนไทยด้วยนี่หว่าเดี๋ยวนะพิมพ์อะไรดีวะโอ้
อ่ะเข้าไปโดนแดกตะ
เก่งแล้วครับนี่พิมพ์
โอ้ยเหี้ยป้อมยิงเขา
เออมันกินกูไอ้เหี้ย
โอ้โหป้อมยิงแรงจังอะ
โอกาสเทียคนแปดตัว
เฮ้ยแล้วป้อมยิงกูไม่หยุดเลยสัส
เฮ้ยรีบตีป้อมเร็ว
โอ้ยเหี้ย
โอ้เฮ้ยตัว
เฮ้ยอะไรอะ
โอ้ยเหี้ยลอยไปอะ
อะไรอะ
เหี้ย jump scare
เอา
ตัวเหี้ยลอยไปอะ
<laughs> ป้าเหี้ยเลย เออสนุกจัง
ไอ้กูรู้แล้วมันต้องเล่นกับลูลูจริงไหมมัน
ไปเอาความคิดนี้มาจากไหน
มึงดู damage ที่กูทำด้วยต้ากูก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะ
เออ โอ้โหพูด damage พวกมึงไปไหน
กูพยายามแล้วต้าไอ้เหี้ยมึงอีกเลยเนี่ย
23,000อะ